การเวลานานนานเท่าไรไม่รู้ แต่ฉันยังอยู่ที่เดิมที่เราอยู่ด้วยกัน พยายามรื้อฟื้นเรื่องราวดีๆที่เมื่อก่อนนี้ โลกใบนี้มีเพียงแค่เรา ตอนที่เธอยังไม่มีเขา แต่สุดท้ายก็เข้าใจ มันไม่มีค่าอะไร ได้แต่ฝืนทนเก็บไว้ ให้ทบทวนความทรงจำเท่าไร เธอคงลบมันไปหมดแล้ว ต่อให้ย้อนเวลา กลับไปพร้อมกับรอยน้ำตา You probably don't even know my name I'm just missing you again เธอคงลืมมันไปหมดแล้ว เธอคงลืมมันไปหมดแล้ว บอกตัวเองให้ฉันต้องอยู่คนเดียวให้ไว้ มันคงไม่เป็นไรจะไม่มีเธออีกแล้ว แต่ฉันยังรอที่เดิมยังคงไม่ไปไหน ทั้งที่รู้ว่าเธอนั้นไม่กลับมาอีก อ่านหนังสือเล่มเดิมไม่ว่าจะสักกี่ครั้ง อ่านจนฉันจำจำเรื่องราววันซ้ำๆไม่ใจมันหนาว แต่สุดท้ายก็เข้าใจ มันไม่มีค่าอะไร ได้แต่ฝืนทนเก็บไว้ ให้ทบทวนความทรงจำเท่าไร เธอคงลบมันไปหมดแล้ว ต่อให้ย้อนเวลา กลับไปพร้อมกับรอยน้ำตา You probably don't even know my name I'm just missing you again แต่เธอคงลืมมันไปหมดแล้ว เธอคงลืมมันไปหมดแล้ว เธอคงลืมมันไปหมดแล้ว เธอคงไม่มีวันกลับมา แต่ฉันคงไม่เป็นไรหรอกเธอ ฉันคงไม่เป็นไรหรอกเธอ แต่ต้องใช้เวลาเพื่อลืมเธอนานสักเท่าไหรแบบที่เธอลบฉันออกจากใจฉันว่ามันไม่ง่าย ให้ทบทวนความทรงจำเท่าไร เธอคงลบมันไปหมดแล้ว ต่อให้ย้อนเวลา กลับไปพร้อมกับรอยน้ำตา You probably don't even know my name I'm just missing you again เธอคงลืมมันไปหมดแล้ว เธอคงลืมมันไปหมดแล้ว คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี หลับตาลงแล้วก็เจอแค่เธอนานแล้วที่ไม่ได้เจอโอ้คิดถึง คิดถึงเธอ อยู่ดี ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ภาพเธอจากในฝันยังติดตา เปิดมือถือมา ก็ต้องเจอหน้าก่อน คิดถึงจะตายแล้ว
หาขนมกินหาหนังสืออ่าน นั่งฟังเพลงเป็นร้อยมันก็ยังไม่หาย ก็ยังฟุ้งซ่าน Oh I missing you
จะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี หลับตาลงแล้วก็เจอแค่เธอนานแล้วที่ไม่ได้เจอ Oh what should I do จะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี และเธอล่ะคิดถึงฉันบ้างไหมแม้ว่าเธอไม่อยากจะพบกัน ฉันก็คิดถึงเธออยู่ดี
ว่าไงคะ
Wherever I go, like I watch the show that you my main role on my star.
No matter how far, if you want me, I'll go for you. I'll go for you. และไม่รู้เมื่อไรที่เราจะได้เจอกัน วันที่พ้นผ่านเธอรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหน ที่ต้องคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ จะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี หลับตาลงแล้วก็เจอแค่เธอนานแล้วที่ไม่ได้เจอ Oh what should I do
จะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี และเธอล่ะคิดถึงฉันบ้ ในแม้ว่าเธอไม่อยากจะพบกัน ฉันก็คิดถึงจะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี
คิดถึงเธออยู่ดี
แล้วก็เจอแค่เธอนานแล้วที่ไม่ได้เจอ Oh what should I do จะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี และเธอล่ะคิดถึงฉันบ้าง
คิดถึงฉันไหม
แม้ว่าเธอไม่อยากจะพบกัน ฉันก็คิดถึงเธออยู่ดี วันหนึ่งในฤดูหนาวฉันต้องการไออุ่นจากเธอวันหนึ่งในฤดูฝนฉันต้องการให้เธออยู่ข้างๆแล้ววันนี้คงไม่มีแสงดาวเมื่อไม่มีเธอ ไม่มี วันที่ฉันเหงาเพราะไม่มีเธออยู่เคียงข้างกันวันที่ฉันทุกข์ฉันคิดถึงตอนที่เธอเคยยิ้มให้ แล้ววันนี้มันทนไม่ไหวเพิ่งเข้าใจ เมื่อไม่มีเธอ ให้ฉันจมลงไป ในน้ำที่มีเธอยังจับมือฉันอยู่ ในความฝัน รอยยิ้ม ของเธอ ช่างสวยงามเหลือเกินอยู่กับฉัน อย่าให้ฉันตื่นจะได้ไหม เวลาที่เธออยู่ด้วยกันทำไมมันสั้นเกินไปยังมีเรื่องราวที่ให้เราเรียนรู้อีกมากมายต้องเจ็บต้องเหงาต้องเศร้าต้องช้ำอย่างนี้อีกเท่าไรทรมานอีกสักกี่ครั้ง ให้ฉันจมลงไป ในน้ำที่มีเธอยังจับมือฉันอยู่ ในความฝัน รอยยิ้มของเธอช่างสวยงามเหลือเกินอยู่กับฉัน อย่าให้ฉันตื่นจะได้ไหม เวลาที่เธออยู่ด้วยกันทำไมมันสั้นเกินไปยังมีเรื่องราวที่ให้เราเรียนรู้อีกมากมายต้องเจ็บต้องเหงาต้องเศร้าต้องช้ำอย่างนี้อีกเท่าไรทรมานอีกสักกี่ครั้ง วันหนึ่งในฤดูหนาว ฉันต้องการไออุ่นจากเธอ Your eyes that always look at me, they're so bright more than anything. I want you to know. Mm. Your hands that always hold me, make me warm when the weather is cold. I want you to stay. We ignite the light in the summer night. The flowers bloom in the sky suddenly fade away like you and me. When the summer is gone and you wake me right here, all I want, all I wanna say, I'll miss you.
เช็คเช็คเช็คยังอยู่แถวนี้กันอยู่ไหมครับ Is there anybody out there at all? เอ้ยอะไรขึ้นไปต่ออะไรกัน อะไรนะ
ผมทำน้ำตกไปแก้วหนึ่งครับ ขอโทษทีนะครับเดี๋ยวผมเก็บให้ก็ได้ครับ
คิดถึงคิดถึง ฮะ พูดอะไรนะ
ต้องมอบรางวัล
อะไรนะ น่ารักจังเลยอ่ะ อันนั้นเขาต่ออะไรกันอ่ะ สงสัย ต่ออะไรนะ เอาต่อส่งเหรอ อ๋อ ก็อย่าลืมนะครับผม ก็เสร็จสิ้นงานแล้วอย่าลืมแวะไป Skechers Superstore ด้วยนะครับ ไปแล้วเหรอ ซื้อรุ่นใหม่มาแล้วยังอ่ะโฟมี่อ่ะ ใส่สบายมากเลยนะทุกคน ซื้อให้หน่อยเหรอ เอ๊ะ อยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงใหม่แล้วอะ จริง เมื่อกี้เพิ่งเปิดให้ทางนักดนตรีฟังว่าเป็นยังไงบ้าง อะไรนะครับร้องให้ฟังหนึ่งรอบเหรอ เมื่อกี้ร้องให้ร้องให้ว่าไง พร้อมไหมหนึ่งสองสาม ดึง เต้นไม่เป็นอ่ะ มันต้องเต้นยังไงเต้นไม่เป็น ให้หมามาเต้นให้ดู หมามาเต้นบ่อยเนี่ย ก็วันนี้ดีใจมากๆนะครับที่ที่ได้มา เจอทุกคนในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะเริ่มกลับมารับอีเวนต์แล้วก่อนที่เราจะได้ไปต่างประเทศ ครับก็คิดว่า exactly date น่าน่าจะเป็น ยี่สิบหก นี้ ยี่สิบหก ช่วงค่ำๆแต่ว่าต้องบอกว่าเราอาจจะยังบอกเวลากับ flight แน่นอนไม่ได้ flight บอกไม่ได้หรือบอก ยังยังบอกไม่ได้เพราะว่าต้องรอทางตัวงานส่งตัว ticket มาให้เรานะครับ ก็เลยอาจจะยังบอกไม่ได้ ไปส่งได้ไปส่งไปส่งได้ นี่ตอบตรงคำถามปะเนี่ยถามว่าอะไร ไปไปด้วยได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะก็ไป เราแล้วแต่ กี่โมงไม่รู้เพราะว่าต้องรอทางเขาออกตั๋วมาให้ก่อน ตอนนี้เราเรารู้แค่ว่าวันที่ยี่สิบหกเฉยๆ ใช่ต่างประเทศเป็นคนออกตั๋วมาให้ ไปไหนเหรอครับ บอกไม่ได้ต้อง ต้องรอเขานี่ก่อนเอาตั๋วมาให้ก่อนเดี๋ยวบอกได้ ไปกี่ประเทศไม่แน่ใจอาจอาจจะมีไปประเทศอื่นก่อน แต่ว่าไปแบบคุยงานอย่างอื่นอะไรเงี้ย ฝากซื้อของ <laughs> เราถึงขั้นฝากซื้อของกันแล้วเหรอ อะไรนะ pre-order เหรอให้ pre-order ของเลยเหรอ pre-order ผมเหรอ เท่าไหร่ดีอ่ะ อะไรนะครับ ของฝากด้วยเหรอ มีอะไรบ้างหน้าประเทศนั้น ช็อกโกแลตเหรอ อืมสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบซิงเกิลใหม่ที่จะปล่อยเร็วๆนี้นะครับ แต่ไม่ได้ปล่อยเลย <laughs> เพราะว่า พอมากเลยเหรอ ถ้าทุกคนร้องกูดเอได้แล้วจะร้องเพลงนี้ได้ จริงๆร้องเองยากเลยอ่ะ <laughs> ยอมรับอ่ะ ขอขอบคุณครับ แฟนๆครับแฟนๆทางฝั่งซ้ายครับผมฝากมารวมตรงนี้ได้ไหมอ่ะเพราะว่าอยากถ่ายรูปรวมด้วยกันอ่ะ มาไหมถ้าถ้าไม่มาไม่มีอยู่ในรูปไง ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยเข้ามากันได้นะครับผม ขยับเข้ามาได้ขยับเข้ามาได้ครับ เข้ามาได้นะ แต่ระวังระวังอย่าเบียดกันนะอย่าเบียดกันนะค่อยๆนะ ครับ ระวังนะอย่าเบียดกันนะทุกคน พอไหมพอไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเซลฟี่ก่อนนะ ฮะอะไรนะ เห็นอะไรนะ ถ่ายไอจี แล้วมันลงยังไงอ่ะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเนี่ยลงแล้วกดลงแล้วอ่ะเดี๋ยวถ่ายกับพี่คนนี้ก่อนถ่ายกับพี่คนนี้ก่อน พี่ผมพี่ถ่ายผมใกล้ขนาดผมหน้าใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวเราเท่เราเท่เท่ ข้างบนเห็นด้วยนะครับข้างบนเห็นด้วย น่ารักมากเลยครับผมขอบคุณนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ บอกเอ เดินทางกลับปลอดภัยนะครับ รักนะครับ ผิดได้ ขอบคุณนะครับผมเจอกันนะครับ